มากห่อหมกห่อใหญ่มากใบตองใหญ่ครับ ห่อหมกดูฮะห่อใหญ่มาก ห่อใหญ่มาก ห่อใหญ่มาก
แกะแล้วเหลือแค่นี้
แล้วมาเปิดข้างใน ดูนะฮะมาเปิดข้างในดู นี่ห่อใหญ่มากห่อใหญ่มากแล้วเปิดข้างในดู ใบตองใหญ่มาก ลูกห่อหมก ลูกนี่ โอ้โหใบตองใหญ่มาก สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามชมพวกเรานะครับนี่อันนี้ก็ห่อหมก เดี๋ยวก่อน อันนี้2ห่อ25อันนี้ห่อละ12 บาท 50 สตางค์ ส่วนอันนี้
อันนี้นึ่ง
นึ่งอันนี้ย่าง
อันนี้ย่าง
ส่วนอันนี้ห่อละ15 บาท อันนี้ห่อละ15 บาท อันนี้เจ้าประจำ บาลาดนัดบาลาด นัดบาลาด นี่ ให้บักอามแกะบักอามแกะไม่เป็น เฮ้ย อะไรแตงมึงยิ้มอะไร บักอามมันคือแตง
ปลาหางแข็ง ปลาเค็มหางแข็ง
เมียอยู่ไหนเหรอเมียอยู่ข้างในเมียไม่ยอมออกมาทานเมียไม่ค่อยสบายช่วงนี้ภรรยาป่วยบ่อยมาก แกะมาก่อน เอาผักวางลูก วาง สวัสดีทุกคน วันนี้ส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าผมไปซื้อไม่ได้ทำอ่ะ ก็จะ เน้นน้ำพริก เน้นน้ำพริกเป็นคนชอบกินน้ำพริกมาก เป็นคนที่ชอบทานน้ำพริกมากๆเลย เดี๋ยวล้างมือหน่อยเดี๋ยวล้างมือก่อนล้างมือก่อนแม่ไปเดี๋ยวมา ล้างมือหน่อย เอาเลยบักอามเอาเลย บักอามมาเลงนี่ นะ ทานกับบักอามครับบักอาม รู้จักบักอามไหม ไอ้นี่จะให้อยู่ใกล้สมจิตไม่ได้เลยนะคังเลยนะ <laughs> นี่ น้ำพริก น้ำพริกของโปรดเลย นี่นี่นี่น้ำพริก น้ำพริกนี่ ชอบมากเลย น้ำพริก แล้วก็ปลา
พี่คะมีข้าวเหนียวใคร
ข้าวเหนียวหนูครับ
หนูไม่เอาหนูให้พี่ได้ไหมคะ
หนูเอาหนูกินเลยเดี๋ยวเมื่อหนูกินนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ น้ำพริกน้ำพริกครับน้ำพริก คืออาหารหลักของหมอปลาเลยน้ำพริก เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย ที่บ้าน เน้นแต่น้ำพริก อร่อย ข้าวไม่พอในบ้าน ใช่ไหม หมู ลองห่อหมกอ่ะ ใช่ป่ะ อร่อย ลองต้มนี่ก่อน เข้าบ้านแล้วไงวะ
พี่คะหนูพอแล้วหนูขอแค่กินแค่นี้ก่อนนะ
ไม่หนูต้องกินหมดหนูต้องกินหมดลูก
หนูขอร้อง
ไม่ได้ไม่ได้ขอร้องไม่ได้ อร่อยคนละแบบ อร่อยคนละแบบ ปลูกแตงไว้จะได้เก็บแล้ว
แตง
เล็มๆแล้วพรุ่งนี้เล็มๆเย็นๆ
แต่หมอปลูกแตงเล็กก็แตงใหญ่
แตงใหญ่ ปีนี้แตงใหญ่ราคาดีพรุ่งนี้ จะได้เก็บแล้วปลูกไว้ เก็บตอนเย็นตอนเช้า ให้น้องชายฉีดยา ถ้าจะให้เมียไปเก็บเละแน่นอน เละแน่นอนถอนขนแน่ อร่อย อามอยู่บ้านอามกินน้ำพริกไหม
หึ
กินน้ำพริกไหมเมื่อก่อน ไม่เคยกินเลย ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
มากินที่อยู่กับลุงใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วหนูกินอะไร
กินอะไรอ่ะก็กินพวกข้าวมันไก่
อ๋อคือแม่ซื้อสำเร็จมา
ใช่
แล้วกับข้าวทำอันนี้ไม่มี
ก็มีอยู่ครับ
ก็คือข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวมั้งไงไหม แต่น้ำพริกหนูไม่เคยกิน
ไม่
มาเปิดซิงที่นี่ครั้งแรก พอกินน้ำพริกเป็นไง
ก็ เฉยๆครับผม
เฉยๆมันบอกว่าเฉยๆแต่มัน กินแบบไม่เบื่อใครเลยอ่ะ แล้วให้กินปลาวะ เอาเข้าเลยหนูว่าจะกูเอาอีก พรุ่งนี้จะ พาไปเก็บแตงร้านกับ ได้10 โลได้เปล่าไม่รู้ แต่มันต้องเล็มแล้วไง ปลูกจังหวะฝนตกด้วย แล้วเขาฉีดยาคุมค่าด้วยมันปลิวมาเขาใช้โดรนฉีดเซ็งเลย ได้เก็บข้อมูลแล้วอ่ะ อร่อย อร่อยมาก
ยัง
ฮะ
ยัง
อร่อยมากเลย ลุงมาค่อย ฝาก แพ้แล้วโอเค